ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆอีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ผมแบบนะวันนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดตหน้านะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับว่ามีตัวอะไรมาบ้าง แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราจะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมสับไปหน้า Google Chrome แป๊บนะ โอเคนะมา ตัวของอัปเดตอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ อัปเดตตัวนี้เนี่ยนะครับ จะถูกปล่อยน่าจะวันนี้นะครับ วันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับ ตอน5ทุ่มเหมือนเดิมนะครับ5ทุ่มครึ่งนะ ก็ถ้าผมไหวผมอาจจะเป็นอัศวินรัตติกาลให้นะครับ ก็คือทำอยู่ยันดึกนะครับ โอเค มาพูดถึงกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีตัวของคุนิงามิมานั่นเองนะครับโหฮีโร่แห่งวายการ์ดเรานะครับ แล้วก็ตัวของอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับ ก็สองเป็นตัวของคุนิงามิเป็นสไตล์ใหม่นะครับ แล้วก็เป็นตัวของอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ ก็คงไม่ต้องเดานะครับว่าปรับอะไรอย่าง hitbox นั่นเองนะครับ ปรับมาแล้วปรับอีกนะครับ ปรับต่อนะครับ hitbox นี่สุดๆนะครับ ก็มาเดี๋ยวมันมีคลิปตัวของ teaser นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกันดีกว่านะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูนะ โอเคนะมาที่ตัว teaser กันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูกันมา อุ้ย impact เสียงอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะดูจากเอฟเฟกต์แล้วคล้ายๆแอบ feel มีแอนิเมชันงี้ผมว่ายังไงก็เนี่ยมีเอฟเฟกต์เนี่ยเหมือนคล้ายๆยูกิมิยะเหมือนกันนะอุ้ยสวยจัง โอเคนะก็อันนี้เท่าที่ดูผมน่าจะเปิดจอเต็มนะครับโอ้โหฮีโร่แห่งวายการ์ดเรา อันนี้น่าจะเป็นตัวของไอ ulti นะครับ ulti แบบไอเหมือนของลินนะครับ ที่เป็น skill ยิงของ ulti นั่นเองนะครับคาดเดาของผมนะ อันนี้คาดเดานะครับ แต่ใช่อยู่แล้วแหละทุกคน เพราะว่าเนี่ยนะครับ ยังไงก็ ulti ยิงนะครับ skill สุดท้ายนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นตัวของอะไรวะ อ๋อ Awakening Teaser นะครับ ก็คือตัวของ Teaser ไอ Awakening นะครับ การกด Awakening นั่นเองมา อุ้ยเท่จัด โอ้โห มันเท่จังอะโอ้โห โคตรเท่ทุกคน เท่มาก ทุกคนดูดิ แบบ มันจะเท่แล้วนะ ผมชอบเสียงตอนแรกอะเนี่ย เสียงมันก้องๆ แล้วก็แบบ พอเหยียบปุ๊บแบบเสียงโซ่ตรวนขึ้น โอ้โห เนี่ยชอบตอนหันข้างโคตรเท่อะทุกคน โอ้โหทุกคน ulti มันตัวเดียว10วิเลยเหรอ ผมเพิ่งเห็น โหแต่ ulti มันเท่มากทุกคน กด ulti ทีนึง10วิอะ ยืนหล่อในสนามอยู่คนเดียวเลยอะ10วิอะยังหล่อเฮ้ยอันนี้สวย อันนี้สวยมากทุกคนดู ให้ดูอีกรอบเลย สวยจริง สวยจริง โคตรเท่ฮีโร่แห่งวายการ์ดนะครับ โอเค ผมคิดว่าน่าจะ ต้องเราต้องมาคาดเดากันแล้วนะ ผม มาเดากันดีกว่าว่าคุนิงามิจะอยู่ระดับอะไรกันนะครับ โอ้ ผมว่าจริงๆผมว่าไม่ Legend ก็ Mythic ทุกคนรอบเนี้ย มันมีอีกทฤษฎีหนึ่งเดี๋ยวผมเปิด Discord ใหม่ก่อนนิดนึง มันมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับ คือตัวของแอดมินเนี่ยได้เปิดโพลของอันนี้ขึ้นมานะครับ เป็นตัวของ แบบว่าบอกประมาณว่าแบบอยากให้ Mythic ตัวไหนนะครับ ไป Legend นั่นเองนะครับ ซึ่ง การที่เอา Mythic ตัวไหนไป Legend เนี่ยมันคิดได้อีกแง่ มุม <laughs> ผมลิ้นพันนะครับ แง่มุมหนึ่งก็คือตัวของคุนิงามิเนี่ยจะมาเป็น Mythic ใหม่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่า Mythic ใหม่มาตอนนี้ใช่ไหมคุนิงามิมาเพิ่มเนี่ยก็เท่ากับ Mythic จะมี5ตัวแล้วนะครับตอนนี้ แอดมินเลยแบบจะปรับเอาตัวหนึ่งลงจาก Mythic เพื่อเอาคุนิงามิมาใส่ Mythic ใหม่หรือเปล่า นะครับก็คือแบบทุกคนน่าจะ get คำพูดผมไหมเดี๋ยวผมอธิบายแบบให้เห็นภาพเดี๋ยวโอเคนะอย่างตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่า Mythic มี5ตัวนะครับถ้าสมมติว่าคุนิงามิมาเนี่ยมันจะเป็น6นะครับแอดมินเลยอาจจะตั้งโพลคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับโพลตัวนี้ของแอดมินเนี่ยไม่ได้ 100% นะครับว่าจะผลโพลออกมาเป็นงี้และมีจะทำตามนะครับมันเป็นเหมือนแบบแค่แอดมินเขาเอาผลโหวตเนี่ยเป็นแค่แนวทางในการพัฒนาต่อนะครับ ก็เนี่ยอย่างถ้าสมมติอย่างที่ผมบอกนะครับคือถ้าสมมติว่ามีอ่ะอย่างโหวตล่าสุดนะครับที่ดูใกล้มากนะครับคือไอคุถ้าไอคุลงไป Legend นะครับ แล้วเอาคุนิงามิเพิ่ม Mythic เห็นไหม มันก็มีโอกาสนะเพราะว่าแอดมินอยู่ดีมาตั้งโพลแบบนี้มันก็น่าสงสัยนะทุกคนมันแบบมันเป็นเชิงทฤษฎีได้เหมือนกันนะนะครับแบบเนี่ย แอดมินบอกว่าจะเอาตัวหนึ่งลงไป Legend ก็รอดูนะครับว่าอะไรยังไงนะแล้วก็ ผมคิดว่ายังไงคุนิงามิไม่ Legend ก็ Mythic ทุกคน แต่ผมคิดว่าน่าจะมีลุ้น Mythic สูงกว่านะรอบนี้นะครับเพราะว่า ก็ Mythic ล่าสุดก็ยูกิมิยะนะก็ไม่ได้นานมากแต่ว่าก็ไม่รู้นะรอชมกันนะครับรอชมตอนมาอัปเดตดีกว่านะครับ คือจริงๆเนี่ยมันมีคลิป teaser นะครับแต่ว่าคลิป teaser เนี่ยยังไม่ปล่อยเลยนะครับก็คือผมแบบกลัวว่าเดี๋ยวอยากให้ข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนเตรียมตัวกันก่อนนะครับ โอเคครับนะมาเราจะมาแจกโค้ดกันครับแต่ว่าเหมือนเท่าที่ผมลองไม่รู้ว่าโค้ดผมใส่ไปหรือยังหรืออะไรนะครับ 200K sub เนี่ย นะครับโค้ดเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่า ผมเขาเรียกอะไรนะผมใส่ไปแล้วหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นโค้ดล่าสุดที่ออกมานะครับแต่ว่า มันออกมาวันที่5นะก็ไม่รู้ว่าโค้ดจะหมดอายุหรือยังนะครับแต่ว่าก็แจกไว้ก่อนนะครับเผื่อใส่ได้นะ อย่างที่ผมบอกไปผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็ลืมๆหลงๆลืมๆไปบ้างนะครับเล่นแต่ AA นะ โอเคครับนะก็ ถ้าที่ดูก็เดี๋ยวนะของใหม่อาจจะมีตัวของเอฟเฟกต์ใหม่นะครับมาเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็อีเวนต์ใหม่จะมาแทนตรงนี้นะ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับ อัปเดตหน้านะครับน่าจะมีแค่ตัวของคู่นี้ก็มีหลักๆเลยนะครับแล้วก็อีเวนต์วาเลนไทน์นะก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็ปรับคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับก็ต้องรอดูว่าปรับดีหรือ เกนะครับเพราะปรับมาทุก patch เลยนะครับ โอเคนะก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ